เขาเรียกเป็น simple นะครับหรือเป็น multiple linear regression ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ regression แบบเนี้ยนะเวลาเราเรียนไปเนี่ยนะฮะเราจำเป็นต้องอาศัยเรื่องของข้อมูลที่มันเยอะขึ้นนะครับ บางงานวิจัยเขาก็ไปใช้วิธีก็คือเขาไปดาวน์โหลดข้อมูลมาเนาะจากข้อมูลที่มันเป็นรายปีแล้วมาทำนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในรูปแบบหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ในรูปแบบหนึ่งเนาะใน ในประเทศอย่างประเทศเราเราเนี่ยนะฮะประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยไอ้ข้อมูลเนี่ยมันถูกเก็บในรูปของรายปีเป็นหลักนะโดยเฉพาะพวกตัวเลขทางเศรษฐกิจมหภาคนะนั่นหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่า ย้อนหลังไปสุดเนี่ยจำนวนปีเนี่ยมันก็เลยมีน้อย เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยที่มันมีการเก็บข้อมูลเนี่ยนะฮะมันเริ่มประมาณสักปี สองพันห้าร้อย หนึ่งเก้าเก้าแปด อะ Windows ตัว Windows หนึ่งเก้าเก้าแปด คือ Windows ที่เรามีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายในสังคมของเราเลยในโลกนี้นะปี เก้าแปด ปีนี้ปีอะไร สองพันยี่สิบสี่ ใช่ปะก็ประมาณกี่ปีครับ ยี่สิบหก ปีนะครับ ยี่สิบหก ปีที่คอมพิวเตอร์มันมีการใช้งานกันอย่างแพร่หลาย และอินเทอร์เน็ตนะมันมาหลังจากนั้นที่มันมีการอัปโหลดข้อมูลเข้าไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันต่อแค่มันวิ่งความเร็วแค่ประมาณ ห้าสิบหก เค เอง ปัจจุบันนี้ที่บ้านใช้อินเทอร์เน็ตเร็วเท่าไหร่ครับ
ใช่ไหมก่อนจริง
ทราบไหมครับ
ลองคิดดูใช้เน็ตใช้เน็ตห้าสิบหกเค
ทราบไหมครับ
เราไม่รู้ว่า
อินเทอร์เน็ตที่บ้านใช้ความเร็วเท่าไหร่
อัพหนึ่งเมก
บ้านใครใช้อินเทอร์เน็ตเกินหนึ่งจิกบ้างครับ
ใช้เวลาก็
มีไหม
วัน
ไม่มี นึกว่ามี ถ้ามีจะขอใช้ด้วยฮะ เกินหนึ่งจิกนี่นะครับ เนาะ ปัจจุบันนี้มันน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก อย่างคณะเราอยู่ที่ประมาณ ตอนนี้คณะเรา capacity maximum เลยเนี่ย อยู่ที่ประมาณหนึ่งจิกนะครับ แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะวิ่งได้ไม่ถึงหนึ่งจิก มันจะ มันควรจะอยู่ที่ประมาณสักแปดร้อยถึงเก้าร้อยนะ ในแต่ละเครื่องที่ที่
หนึ่งจิกนี่เหลือเท่าไหร่
ที่คุณเล่นอยู่ตอนนี้ นะ ในตัวของระบบ แลน นะครับ Wi-Fi เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงนะครับ เพราะ Wi-Fi มันมีปัญหาตัวเราเตอร์ของ เอ ไอ เอส นะครับ เดี๋ยวเราต้องคณะจะออกไปก่อนนะ ออกไปแล้วก็คาดหวังว่าความเร็วมันจะไปถึงประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมกะบิตนะครับ ก็ <coughs> นั่นคือสิ่งที่ผมเล่านะ นั่นคือหมายความว่าการเก็บข้อมูลใน ในฐานข้อมูลในเว็บเนี่ย มันก็เลยมีน้อยนะครับ มันไม่ได้มีเยอะ คราวนี้ปัญหาอย่างหนึ่งเลยเวลาที่มันเก็บน้อยแล้วมัน มันไม่มีเนี่ยนะฮะ นั่นหมายความว่าเมื่อกี้ที่ผมเล่าเนาะ ก็คือย้อนไปแค่ประมาณ ยี่สิบหก ปี แสดงว่าถ้าคุณเก็บข้อมูลรายปีมา คุณก็มีเต็มที่เลย ผมให้เลยประมาณสัก ยี่สิบหก ปีย้อนหลังนะครับ เต็มที่โดยประมาณ หรือ สามสิบ ปีก็ได้ย้อนหลัง ซึ่งจำนวนตัวอย่างที่มัน สามสิบ ปีเนี่ย มันก็เลยมี มีตัวอย่างที่มันน้อยมากนะครับ มัน บางครั้งมันไม่อาจจะไม่เพียงพอต่อการรันสมการแบบพวก multiple linear regression ของเรา นะครับถึงแม้ว่าเราเรียนในวิชาสถิติเราบอกว่าอาจารย์ กลุ่มตัวอย่างขนาดใหญ่เกิน สามสิบ ผมบอกว่าใช่ครับไม่มีปัญหา แต่ว่าพอเกิน สามสิบ เนี่ยนะฮะ พอลองไปรันจริงๆ พอไปทำจริงเนี่ยมันก็จะเริ่มเกิดปัญหาเกิดขึ้นโดยเฉพาะเวลาคุณใส่ตัวแปร x เข้าไปหลายๆตัวในสมการ เพราะนั้นทางเลือกหนึ่งที่นักวิจัยนะหรือเครื่องมือหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ นะครับก็คือการทำข้อมูลให้มีอยู่ในรูปของเป็นแบบ panel data panel data เนี่ยมันเป็นการผสมกันระหว่าง cross sectional data กับ time series นะครับความหมายยกตัวอย่างเช่น ผมเก็บ จี ดี พี ย้อนหลัง ใช่ไหมครับ ถ้าคุณเก็บแค่ของประเทศไทยอย่างเดียว คุณย้อนหลังไปได้สามสิบ ปี คุณก็จะมีปีละหนึ่ง จี ดี พี ปีละหนึ่งตัวเลขหนึ่งตัวเลขหนึ่งตัวเลขไปเรื่อยๆ แต่ถ้าผมบอกว่าผมไม่เอาละ ผมเก็บหาข้อมูลที่ได้ดีกว่านั้น คือผมเก็บย้อนหลัง สามสิบ ปีเหมือนกันฮะ แต่เก็บของ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ แสดงว่าในแต่ละปีเนี่ยผมจะมี จี ดี พี เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด ตัวไปเรื่อยๆ ถูกปะ นะครับ เพราะนั้นเนี่ย คุณก็เอา เจ็ดสิบเจ็ด คูณกับ สามสิบ เป็นเท่าไหร่ฮะ สองพัน ถูกไหมฮะ นั่นคือลักษณะของข้อมูลที่มันมีจำนวนที่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ นั่นเป็นข้อได้เปรียบข้อหนึ่งของการทำ Panel Data ที่ หลายๆคนก็เลยนิยมใช้ นะครับ พยายามทำข้อมูลจัดข้อมูลให้อยู่ในรูปของ Panel ให้ได้ เช่นมีฮะ การส่งออก สมมติว่าคุณส่งออกไปไปไปทั่วโลกเนี่ยนะ คุณเอาตัวเลขมาตัวหนึ่ง ความหมายก็คือเป็นการส่งออกมูลค่ารวมของประเทศไทยว่ามีมีกี่บาท นะครับ ไปทั่วโลก เพราะนั้นคุณย้อนหลังไป สามสิบ ปี มันก็มีแค่ สามสิบ สามสิบ ตัวเลข สามสิบ ตัวอย่างแค่นั้นเอง แต่ถ้าผมบอกว่าผมไม่เอาละ ผมกระจายออกฮะ ว่าในแต่ละปีผมส่งออกไป หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประเทศ นะครับ เพราะนั้นคุณเอา สามสิบ ปีย้อนหลังไป มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คูณกับ สามสิบ นั่นเอง นะครับจำนวนมันก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเห็นไหมฮะ จาก สามสิบ ตัวอย่างกลายมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คูณกับ สามสิบ เพราะนั้นจำนวนมันก็เยอะขึ้น และเราคาดหวังว่า นะฮะมันมีตัวอย่างเพียงพอนะต่อการ กะประมาณสมการของเรานะหรือแบบจำลองของเรา นั่นคือข้อได้เปรียบของตัว Panel Data คราวนี้คำสั่งของตัว Panel Data เนี่ยนะฮะพอเราเราจัดข้อมูลให้มีอยู่รูปของ Panel Data แล้วเนาะ มันก็ยังใช้ในรูปแบบเดิมครับ แบบจำลองพื้นฐาน ของการทำ Panel Data เนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมด สอง แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็น Fixed Effect Regression นะครับ แบบที่สองเราเรียกว่าเป็น Random Effect Regression ซึ่งจริงแล้วในเชิงของทฤษฎีเนี่ยสองแบบเนี้ยนะมันมีความแตกต่างกันอยู่นะแล้วจริงๆแล้วมันควรจะต้องพูดไปประมาณหนึ่งเนาะแต่เพื่อความเข้าใจง่าย นะครับเพราะผมคิดว่าเราน่าจะฟังไม่รู้เรื่อง นะครับเอาแค่ศัพท์ที่มันเข้าใจง่ายสองแบบนี้ต่างกันตรงที่ว่า ในกรณีของการเป็น Fixed Effect Regression เนี่ย เรามีการคำนึงถึง characteristic บางอย่าง ของแต่ละ Individual observation ความหมายก็คือ เช่นผมเก็บข้อมูล สามสิบ ปีย้อนหลัง ของการส่งออกไปทั่วโลกของประเทศไทยนะครับ ถ้าเป็นกรณีของ Fixed Effect Regression ใช่ไหมครับ เราจะมีการคำนึงถึงลักษณะของประเทศ เช่นประเทศนี้มีลักษณะเป็นแบบนี้ คนชอบแบบนี้ มีพฤติกรรมบางอย่างที่มันเป็นเฉพาะเจาะจงนะครับ Fixed Effect Regression มีการคำนึงถึงรูปแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับสองแบบที่เรียกว่าเป็น Random Effect Random Effect เนี่ยมันคิดว่าไอหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประเทศเนี่ยที่เราส่งออกไปเนี่ยมันมีรูปแบบหรือมันมีความชอบที่เป็นค่าเฉลี่ยตรงกลางอยู่ ความหมายก็คือเขาคิดว่าไอ้ค่าสมมุตินะอาจมันอาจจะคิดว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประเทศตัวนี้ อาจจะชอบกินเนื้อหมูเหมือนกันหมดเลย นี่คือลักษณะของ Random Effect Regression แต่ถ้าเป็น Fixed Effect มันบอกว่าไม่ใช่ แต่ละประเทศอาจจะชอบกินหมู ชอบกินหมูน้อยกว่า ชอบกินหมูเยอะกว่าก็ได้นะนี่คือความแตกต่างกันเนาะคราวนี้เพราะนั้นเนี่ยพอเราทำเรื่องของตัว panel data แล้วเนี่ยนะฮะคนโดยส่วนใหญ่เขาก็เลยนิยมใช้ตัว Fixed Effect Regression เป็นหลัก เพราะไหนๆเราก็เก็บความแตกต่างในแต่ละ individual ในแต่ละปีมาแล้วนะครับ ความหมายก็คือเก็บ จี ดี พี โทษทีเก็บการส่งออกไปแต่ละประเทศแต่ละปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราควรจะทำเป็น Fixed Effect Regression เพื่อ control ตัว characteristic บางอย่างของของแต่ละประเทศเอาไว้นะครับ ไม่ให้มันมีผลกระทบต่อการรันสมการของเราเนาะคราวนี้เดี๋ยวเราจะทดลองทำกันง่ายมากครับ ในการทำ Fixed Effect Regression เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่คือความรู้พื้นฐานนะครับที่น่าจะเป็นพื้นฐานที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็คุณก็สามารถไปไปทำอย่างอื่นได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง เดี๋ยวทุกคนเปิดไปที่ไฟล์ไฟล์ที่เขียนว่า data analysis นะครับ ไฟล์เดิมเนาะเปิดมาที่เปิดมาไฟล์นี้ครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านขวามือครับตรงนี้นี่คือลักษณะของตัว panel data เห็นไหมครับ panel data มีอะไรครับ panel data ลักษณะของข้อมูล panel data เนี่ยฮะที่สำคัญเลยเนาะจะต้องมีอยู่สองคอลัมน์เป็นหลักพื้นฐานเลยคือสองคอลัมน์แรกนะครับสองคอลัมน์แรกนี่คือนี่คือคอลัมน์อะไรครับนี่คือ year นี่คือปีว่ามันปีมันมีปีอะไรบ้างนะครับนี่เป็นปีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งไม่ต้องเขียนเต็มก็ได้หรือใครจะเขียนเต็มก็ได้มีปัญหาครับเนาะสองครับเราเรียกตรงนี้ว่าเป็น ไอ ดี code นะครับก็คือถ้าเป็นกรณีของประเทศเมื่อกี้ก็คือ ไอ ดี code แต่ละหนึ่งตัวเลขคือแต่ละประเทศนั่นเองนี่คือ ไอ ดี code โอเคไหมครับเพราะนั้นสองคอลัมน์นี้ต้องมีในการทำ panel data นะครับที่เหลือก็เป็นของใครของมันไปนะครับเช่นเนาะ ตรงนี้อาจจะเป็นของตัวปี เจ็ดสิบ นะฮะ ไอ ดี หนึ่ง อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่คือลักษณะของข้อมูล Panel Data มันจะต้องอยู่ในรูปแบบนี้เกิดขึ้นเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอีกอีกสักหนึ่งรูปแบบครับ ยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างก่อนอ่าอันนี้มันมีกี่ตัวอย่างเอง เดี๋ยวดูหน่อย ประมาณ อ๋อสองหมื่นห้านะครับสองหมื่นแปดนะสองหมื่นแปดสองหมื่นแปดพันตัวอย่างโดยประมาณเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ <coughs> ดูอีกเคสนึงครับ อันนี้เป็นเป็นข้อมูลจริงเนาะนะครับที่ผมทำวิจัยเนาะแล้วก็ผมใช้เป็น panel data นะครับให้ดูว่าลักษณะของหน้าตาข้อมูลเนี่ยมันอยู่เป็นในรูปแบบไหนบ้าง อ่ะนี่ฮะนี่นี่เป็นตัวอย่างครับ อย่างเงี้ยนี่คือ year ของผม เห็นไหมฮะ แล้วก็นี่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ไล่ไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็น ไอ ดี ของผม ไอ ดี เนี่ย represent ก็คือตัวประเทศนะครับ เช่น ไอ ดี เลขหนึ่งก็คือแทนประเทศอัฟกานิสถานนะครับ ไอ ดี สองก็แทนอัลบาเนียนะ ไอ ดี สามก็แทนอัลจีเรียพวกนี้นะครับ แล้วก็บรรดาตัวแปรเหล่านี้ครับ มีอะไรบ้าง เช่นตัวนี้ฮะ ตัวนี้คือมูลค่าในการส่งออกนะครับ ตัวนี้นี่ฮะมูลค่าในการส่งออกเป็นกี่บาทนะครับ ซึ่งอย่างกรณีเลขตัวนี้คืออะไร ก็คือที่ประเทศไทยมีการส่งออกนะสินค้านี้เป็นอาหารแปรรูปส่งออกอาหารแปรรูปไปยังประเทศอัฟกานิสถานในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด มีมูลค่าคือศูนย์บาท ก็คือไม่ส่งนะครับ หรือเลขศูนย์ตัวนี้ก็ความหมายก็คือมีการส่งออกอาหารแปรรูปไปยังประเทศอัลเบเนียในปี หนึ่งเก้าแปด เป็นมูลค่าศูนย์บาท ก็คือไม่ส่งนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีของตัวเลขประเทศไทยบ้าง เช่นตัวนี้ฮะ ที่ผมเขียน Real จี ดี พี ตรงนี้ Real จี ดี พี ตรงนี้เป็นของประเทศไทยในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เพราะนั้นทุกตัวเลขตัวนี้ผมก็เลยลาก copy ลากยาวเลย เท่ากันหมดในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถูกป่ะ เพราะมันเป็นของประเทศไทย แต่ถ้ามันเป็นตัวนี้ฮะ ที่เขียนว่า Real จี ดี พี J ตัวนี้ ตรงนี้เป็น Real จี ดี พี ของแต่ละประเทศคู่ค้า เช่นตรงนี้ก็เป็นของประเทศอัลเบเนียในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เลข หนึ่งร้อยสามจุดศูนย์หกเก้า ก็เป็นของประเทศอัลจีเรียในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนประเทศไปเรื่อย เปลี่ยนปีไปเรื่อย ตัวเลขมันก็จะทำไมฮะ เปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนไปเรื่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากกรณีที่มันเป็น Real จี ดี พี ของของประเทศไทย Real จี ดี พี ของประเทศไทยเนี่ยมันเปลี่ยนเฉพาะแค่ปีอย่างเดียว ถูกไหมฮะ ในแต่ถ้าในปีเดียวกัน เช่นปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ตรงนี้ของทุกประเทศมันต้องกรอกเลขเหมือนกัน ก็คือ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ของเรา อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่มีการใช้งานจริง ซึ่งแน่นอนครับ ก็จะต้องมานั่งเรียนแบบนี้นะครับ เวลาคุณใช้งานตัว Panel Data เนาะ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ได้ไปซีเรียสอะไร อ่ะ คราวนี้เรามาดูตรงนี้ฮะ ว่านี่คือข้อมูลของเรา เดี๋ยวทุกคนเปิดโปรแกรม Stata ขึ้นมาครับ
ว้าว
แล้วก็ทำการ Copy ใส่เข้าไปเลยครับ
อืม
อ่ะ Copy ได้ไหมครับ มีใครไม่ได้ไหมครับ เออ มีใครต้องมานั่งลากแบบนี้ทั้งหมดไหมฮะ
ทำแล้ว
โอเค แสดงทำทำแบบผมได้เนาะ อ่ะทุกคนลองกด กด Control กับ Shift พร้อมกันครับ เอาเมาส์มาตั้งตรงนี้ กด Control Shift พร้อมกันครับ อ่ะกดทุกคนลองกดดูครับ
กดอันนี้
กดเนาะ Control Shift เนาะ แล้วก็กดลูกศรด้านขวา
ก็ชี้อันนี้
กดลูกศรด้านขวาทีหนึ่ง มันจะเป็นแบบนี้ เป็นไหม อ่ะเอาเอาเมาส์มาตั้ง เอาเมาส์มาตั้งตรงนี้ก่อน ที่ช่อง เอ หนึ่ง ก่อน อ่ะแล้วก็กด Control Shift พร้อมกันค้างไว้ ค้างไว้โทษทีค้างไว้ด้วย แล้วก็กดลูกศรด้านขวาตรงคีย์บอร์ดนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า แล้วก็กดลูกศรล่างอีกหนึ่งครั้ง แล้วกด Control C แล้วก็กดไป Control V ใน Excel ครับ ไม่ต้องมานั่งต่อไปนี้เลิกนั่งทาดำนะครับ เลิกนั่งมาครอบคลุมมันนะนะ อ่ามันเป็น อันนี้ผมไม่ต้องสอนนะ มันเป็นคีย์ลัดนะครับ มันเป็นคีย์ลัดของ Excel เนาะ อันนี้อาจจะต้องไปเติมความรู้นะครับ แต่ไอ้คำไอ้คีย์ลัดที่ผมบอกเนี่ย มันจะมีข้อเสียอย่างเดียวคือ ถ้ามันมีช่องว่างของข้อมูลเกิดขึ้น มันจะ มันจะ stop ให้กับเรา เช่น คุณมีช่องว่างข้อมูลตรงเนี้ย ยกตัวอย่างนะ อ่ะ ผมยกตัวอย่างดูเป็นแบบนี้ สมมติว่าผมกดอย่างนี้ใช่ไหม ผมจะ ผมจะให้ลากจากข้างบนสุดไปล่างสุดอะครับ ถ้าผมกด Control Shift พร้อมกัน แล้วผมกดลงใช่ไหมครับ มันก็จะมาจบแค่เนี้ย ที่เลขหนึ่ง เพราะว่าหลังจากเลขหนึ่งไปเนี่ย มันเป็นช่องว่าง เราก็ต้องกดย้ำมันไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ เนี่ยผมกดย้ำไปเรื่อย จนกว่านู่นมันไปถึงจนจบเลขสุดท้ายอะไรก็ว่าไป อ่า
กด
โอเคไหมฮะ มีใครไม่ได้ไหมฮะ ไม่ได้เนาะ โอเคครับ <coughs> หลังจากที่เรา copy ไปใน Stata เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำแล้วนะ มีใครไม่ได้ไหมครับ มีไหมไม่มีเนาะ โอเค อ่ะ คราวนี้ อันนี้ อันนี้ผมบอกก่อนเนาะ อันนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้เอาไปออกข้อสอบนะครับ ข้อสอบเนี่ยออกไปเสร็จแล้วเนาะนะ เดี๋ยวรออาจารย์เชดาเขา ผมส่งให้เขาดูแล้ว เดี๋ยวให้เขาดูว่าเขาจะปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะครับ แต่คราวนี้ อันนี้มันเป็น option เสริมเนาะนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันมันมีประโยชน์กับเรานะครับ โอเค หลังจากนั้นเราจะเริ่มทำนะไอตัว panel data นะครับ ให้ทุกคนพิมพ์ เอ็กซ์ ที ครับ เอ็กซ์ ที เนี่ยเนาะ เอ็กซ์ ที แล้วก็ set set เอ้ยโทษที เอ็กซ์ ที set นะครับ เอ็กซ์ ที set เนี่ยย่อมาจากอะไร เอ็กซ์ ที เนี่ย x เนี่ยย่อมาจาก observation เมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟัง เช่น มูลค่าการส่งออกไปยังประเทศต่างๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประเทศนั่นคือตัว x ตัว t คือ time series ก็คือระยะเวลา เพราะนั้น Stata มันก็เลยสร้าง command คำว่า เอ็กซ์ ที ครับ ขึ้นมาให้บอกว่า โอเค ตอนนี้เราจะรันเรื่องของตัวเป็น panel data แค่นั้นเองเนี่ยนี่คือตัวย่อของมัน เพราะนั้นเนี่ย เอ็กซ์ ที เดี๋ยวพอเราใช้คำสั่งในตัวตระกูลของ panel regression ทั้งหมดนะครับ พวกเป็น panel data ทั้งหมดนะครับ มันจะขึ้น เอ็กซ์ ที เสมอนะความหมายของ เอ็กซ์ ที เนี่ยมันคือตัว prefix รู้จัก prefix ไหมครับ prefix คือคำที่มันเป็นตัวอักษรที่ต้องนำหน้าทุกครั้งนะนั่นคือตัวตัว เอ็กซ์ ที อ่ะ เอ็กซ์ ที set ก็คือเป็นคำสั่งที่บอกว่าต่อไปนี้เราจะเซตข้อมูลของเราให้เป็นรูปแบบของ panel data นะครับ แล้วก็พิมพ์ ไอ ดี year แต่ตอนนี้ ไอ ดี ของเรามันชื่ออะไรครับ ไอ ดี code ใช่ไหมฮะ เราแค่กดเข้ามาครับ ไอ ดี code แล้วก็ year แค่นี้เองครับ Stata มันต้องการสองสิ่งนี้เพื่อให้รู้ว่าข้อมูลเราเนี่ยเป็น panel จริงๆเนาะ ไอ ดี code แล้วก็ year เนาะ แค่กดเข้ามาได้ครับ ถ้าใครขี้เกียจพิมพ์นะนะครับ แล้วก็กด enter ได้เลยครับ เป็นยังไง มันจะบอกเลยว่า โอเค มันเป็น panel data เนาะ unbalance ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมี balance กับ balance กับ unbalance เนาะ balance เนี่ยมันเป็นลักษณะคือเช่น สมมุตินะ กรณีหนึ่งปีมีสิบตัวอย่าง คุณมีสิบปี แต่ละปีก็ต้องมีสิบตัวอย่างเหมือนกันหมด จะไม่มีการข้ามปี จะไม่มีการข้ามตัวอย่างเกิดขึ้น นั่นคือเป็น balance panel นะครับ จะเป็น strongly balance นะครับ แต่ถ้าเป็น unbalance ก็อาจจะมี gap บางปีเกิดขึ้น หรือจำนวนตัวอย่างบางปีหายไป แต่ไม่มีผลต่อการรันนะครับ มันก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหา โดย โดย โดยพื้นฐานเนาะ นี่เห็นไหมฮะ มันบอกว่าตัว panel variable คือตัว ไอ ดี code ตัวนี้ของเรานะครับ แล้วก็ตัว โทษที มอง มองเห็นไหมครับ มอง อาจจะมองยาก ขออภัย ขออภัยครับ อ่ะ delete ไหม โอเคนะ ไอ ดี code แล้วก็ year ครับ แล้วก็ไอตัวตัว year มันก็คือปี หกแปดแปดแปด แต่มันฟ้องว่าอะไรฮะ but it gaps ใช่ไหมครับ ก็คือมี gap ข้ามบางปีมันเกิดขึ้นก็ไม่มีปัญหาครับใช้งานได้ปกติ เสร็จแล้วนี่คือนี่คือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือ Stata มันรู้แล้วว่าโอเค ข้อมูลเราเนี่ยมันคือตัว panel นะครับ data เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นผมจะเริ่มในกรณีของ fixed effect กับ random effect regression นะครับ อ่าทุกคนลองพิมพ์ครับ xt เหมือนกันฮะ แล้วก็ reg xt reg reg ใช้ไปยังคำสั่งนี้ ตายแล้วผมบอกข้อสอบนะเนี่ย ใช้ไปยังครับ reg ใช้แล้วนะ ใช่ไหม ใช้แล้วครับ อยู่ในอยู่ในตัว regression ปกตินะครับ reg เนี่ยมันคือ simple หรือ multiple linear regression ปกติเลยนะครับ เนาะ reg นี่ออกข้อสอบแน่นะครับ อันนี้บอกเลยนะผมไม่ได้ให้คำสั่งมานะ ไอตัว reg นะครับ เออ เนาะเพราะผมคิดว่ามัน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 ก็ไม่ต้องให้ปะ เพราะว่ามันแค่ reg อ่ะคุณจำอยู่สามตัว reg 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 ย่อมาจากอะไรครับ regress นะครับ reg ย่อมาจากคำว่า regress ครับ เนาะโอเค คราวนี้ถามว่าอาจารย์ ถ้าพอไปถึงในห้องสอบ หนูทำไม่ได้ หนูลืมทำไมหนูเอาผมให้เลย คุณไปเปิด help เลยครับ นี่คุณไปเปิด help ตรงเนี้ย ใช่ไหม แล้วคุณก็พิมพ์ว่าอะไร คุณคุณไม่เข้าใจคำว่าอะไรครับ คุณอ่ะบอกโอเค linear regression สมมุตินะผมพิมพ์ เนี่ย มันก็เลือกตรงที่มันเป็น regress เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ใช่ไหม เนี่ย แล้วก็มันก็บอก regress เนาะ แล้วก็เราพิมพ์ไปอย่างนี้ก็ได้ regress ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณพิมพ์แค่ reg เนี่ย ไอตัว Stata มันรู้นะครับว่ามันคืออะไร เนาะ แล้วก็ใส่ dependent variable นะ แล้วก็เป็น independent variable เป็นรูปแบบไหนแค่นั้นเองนะครับ โอเคไหมครับ เนาะ เออ ไหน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 ก็พูดแล้วเนาะ เพราะเดี๋ยวผมจะให้ให้คำสั่งมาในกรณีของ cluster เนาะ cluster นี่ผมออกไปแล้วนะ แต่ว่ารอรออาจารย์เชดาเขา confirm สุดท้ายว่าจะเอาไม่เอานะครับ แต่คำสั่งที่ผมให้มาเนี่ย ใน Stata เนี่ยเนาะ ในในกรณีของ cluster เนี่ย ผมจะให้ในรูปแบบนี้มานะครับ ให้ประมาณนี้มาเนาะ ความหมายคือ เช่น ผมให้อย่างเงี้ย สมมุตินะ ผมเขียนว่าเป็น อ่าเนี่ยฮะ dep name ตัวเนี้ย dependent name ตัวเนี้ย แล้วก็ผมเขียนว่า var name โดยปกติเนี่ยผมเคยแจ้งไปยังฮะ คำว่า var เนี่ยมันมีอยู่สองแบบคือ var name กับ var list Var list เนี่ยคือคุณสามารถใส่จำนวนตัวแปรไปหลาย ๆ ตัวพร้อมกันได้เลยในตำแหน่งตรงนั้น โอเคไหม แต่ถ้า var name คุณใส่ได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้น ชื่ออะไรอย่างชื่อตัวแปรอะไรตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งแค่นั้นเลย นั่นคือ var name นะครับ นี่คือความแตกต่างเนาะ เพราะเพราะเดี๋ยวเนี่ยในข้อสอบเนี่ยผมจะให้คำสั่งแบบนี้มา แล้วก็ผมจะวงเล็บว่าเป็น var list หรือ var name บางตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวงงอีกอาจารย์ var name มันคืออะไร var list มันคืออะไร var list คืออะไรครับสรุปใส่ได้ทีละหลาย ๆ ตัวแปร แต่ถ้า var name ใส่ได้แค่ทีละหนึ่งตัวแปรเท่านั้นนะครับ ที่บอกเนี่ย อันนี้มีในข้อสอบนะครับ คือคำสั่งที่ผมจะให้ไปแต่เป็นแค่ var name กับ var list ซึ่งเราต้องไปเปลี่ยนเอง เพราะเนื่องจากว่าข้อสอบมันมีหลายชุด แต่ละชุดผมก็ให้คุณเปลี่ยนตัวแปรไปเรื่อยๆนะของใครของมันแค่นั้นเองโอเคไหมมีใครมีใครสงมีใครไม่ได้ยินไหมฮะได้ยินเนาะเดี๋ยวมีได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกัน โอเคอ่ะต่อมาครับ เอ็กซ์ ที อาร์ อี จี เรียบร้อยเนาะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับ เอ็กซ์ ที อย่างที่บอกครับ เอ็กซ์ ที ตัวนี้มันคือ prefix มันคือคำนำหน้าว่ามันเป็น regress มันเป็น panel data reg มาจากคำว่า regress ก็เหมือนที่เราทำงานกัน เหมือนที่เราใช้งานกันปกติเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ ผมเลือกตัวแปรใส่เข้ามาเนาะก็คือตัวแปรตามก่อนเลยตัวแรกตามตำแหน่งเนาะสมมติว่าเราเลือกตัวแปรนี้แล้วกันครับ สมมตินะนี่ผมสมมุตินะครับ โอเคเอา เอ็ม เอส พี ตัวนี้ได้ฮะใส่เข้ามา นี่คือตัวแปรอะไรฮะ ตัวแปรตามของเราคือ dependent variable และผมอาจจะลองใส่ตัวนี้เข้ามาครับ อาจจะเป็น age เป็น race พวกนี้อ่ะทดลองใส่ใส่แค่นี้ก็ได้ครับอ่ามีใครไม่ได้ไหมครับมีไหมอันนี้แค่แค่สุ่มนะ ผมผมก็มั่วๆนะ ผมก็ไม่รู้ตัวแปรแต่ตัวมันคืออะไรนะครับ แต่นี่คือให้ทดลองดูว่าทำยังไง ได้ไหมฮะ ได้เนาะ มีใครไม่ได้ไหมครับ ไม่มีเนาะ คราวนี้ ถ้าได้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็แค่กดกด enter เลยครับ ได้เลยครับ ปุ๊บไอ้ตัวนี้มัน อ๋อ มันมี no observation เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะทำไม no observation อ๋อ race มันเป็นตัวไอ้นี่ มันเป็นตัวหนังสือ มันรันไม่ได้นะครับ โอเค ขออภัย อ่างั้นต้องเอา race ออกไป เอา race ออกไปก่อน อ่า race ไม่เอา อ่า race เป็นตัวหนังสือ ขออภัยฮะ อ่า เอาอะไรดี ที่มันเป็นตัวเลขหน่อย อ่ะ อ่า นี่ก็ได้ฮะ ที่เขียนว่าเกรดก็ได้นะครับ เกรดได้ไหมดูดิ เกรด ไม่เอาเดี๋ยวเอา เอา birth year ดีกว่า birth year ตรงนี้ก็ได้ฮะ อ่า เนี่ยฮะ เอ็ม เอส พี age แล้วก็ birth year ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด enter เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตานี้ <coughs> หน้านี้เนาะหน้าหน้านี้ที่เราได้เนี่ยนะครับ มันคือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นนี่ฮะชื่อมันบอกแล้วนี่ random effect จี แอล เอส regression ก็คือ random effect นะครับ ซึ่งเสร็จแล้วนะฮะนี่คือ random effect นะแต่ผมบอกว่าไอ้โมเดลเนี้ยเราไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะยาวไม่ค่อยจะนิยมใช้กันนะมันนิยมใช้เป็นพวกเรื่องของตัว fixed effect มากกว่านะครับ fixed effect เนี่ยก็ทำคล้ายกันเลยครับ ก็คือพิมพ์คำสั่งเหมือนเดิมเลยตรงนี้ฮะแล้วก็เพียงแค่ comma F E ครับ แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อย ใช้คำสั่งเดียวกันเลย ไม่ต้องพิมพ์นะ ขอร้องเอาเมาส์ไปคลิกด้านซ้ายครับ กดมันมานะ แล้วก็กดคอมมาแล้วก็พิมพ์ F E F E ย่อมาจากคำว่า Fixed Effect นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วลองกด Enter ครับ นี่ฮะ บอกชัดเจนเลยเห็นไหมฮะ เป็นอะไร Fixed Effect Regression นะครับเนาะส่วนที่เหลือที่เหลือตรงนี้นะอันนี้ผมให้ไปเวลาอ่านค่านะครับ อ่านค่าพวก coefficient นะครับ ก็เหมือนกับกรณีที่เราทำรันปกติเลย อ่านเป็นเช่นถ้าคุณเป็น double lock model คุณก็อ่านเป็นค่าความยืดหยุ่นใช่ไหมฮะ แต่ถ้าคุณเป็นเป็นแบบ linear model เช่น สอง ฝั่งเลยอย่างเคสเนี้ยมันเป็น linear อยู่แล้ว มันไม่ได้อยู่เทคล็อกสองฝั่ง เพราะนั้นมันจะบอกว่าเช่นตัวแปร x เปลี่ยนแปลงไป หนึ่ง หน่วย ตัวแปร y จะเปลี่ยนแปลงไปจุดๆๆกี่หน่วยก็ว่าไปนะฮะในทิศทางไหนก็ขึ้นอยู่กับเครื่องหมายของตัวค่า coefficient นะครับซึ่งผมออกข้อสอบนะ ในการอ่านค่าตัวแปรบอกยังครับ เคยบอกแล้วเนาะว่าออกข้อสอบเคยบอกไหม เคยนะนะซึ่งคุณต้องไปเตรียมตัวนะนะผมออกข้อสอบแน่นอนนะฮะไอ้พวกอ่านค่า coefficient นะครับ โอเค คราวนี้ <coughs> ทันไหมฮะข้างหลังทันเนาะโอเค นี่คือ Fixed Effect ครับ นอกจากนี้ครับ ถ้าใครยังจำได้นะครับ ครั้งที่แล้วไม่ใช่ครั้งแล้วเอ่อครั้งที่แล้วนะฮะครั้งก่อนหน้านู้นเนาะนะที่เราเรียนเรื่องของตัว regression ผมบอกว่ามันมี option ตัวหนึ่งครับ เราเรียก option ตัวนี้ว่าเป็น วี ซี อี Robust ซึ่งช่วยในการแก้ปัญหานะครับลดไม่ใช่อยากใช้คำว่าแก้ปัญหาเลยครับ ใช้คำว่าบรรเทาปัญหาไอตัวค่า standard error ตัวนี้ครับ ให้มันมีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับ เราเลยใช้ option ที่เขียนว่าเป็น วี ซี อี Robust ครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้ในกรณีของตัว panel regression ได้เหมือนกัน